แมท ภีรนีย์เคลียร์ใจใบเฟิร์นตกเป็นแพะรับบาปมานานสิบกว่าปี กลับมาเป็นโสดอีกครั้งสำหรับนางเอกสาวสวย แมท ภีรนีย์คงไทย หลังเลิกกับอดีตแฟนหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ทางด้าน แมท ภีรนีย์ กลับมารับงานในวงการบันเทิงมากขึ้นหลังจากห่างหายไปนานรวมถึงกำลังมีจะมีผลงานละครเร็วๆนี้ให้ได้ชม ล่าสุดทางด้าน แมท ภีรนีย์ได้ไปออกรายการทอล์กกะเท อี พี ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด โดยมีทางด้าน ป๋อมแปม นิธิ ปิงปองธงชัย และใบเฟิร์นพัสกร เป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมเปิดใจนางเอกดัง แมท ภีรนีย์ ตกเป็นแพะรับบาปนาน สิบสอง ปี ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าแมท ภีรนีย์เป็นเพื่อนใบเฟิร์นมานานแล้ว โดยใบเฟิร์นได้เล่าว่า ต้องย้อนไปช่วงมหาลัยตอนเดินเข้ามาวันแรกเจอกันเขาสวยมาก ไม่แต่งหน้าไม่ทำผม แต่เดินมาก็คือนางแบบเลย และมีช่วงหนึ่งในรายการทางด้านแมท ภีรนีย์ได้เล่ามีเรื่องหนึ่งขอเมาส์ไปเข้าค่ายกันที่ห้วยตีนตก ใบเฟิร์นไม่สบายนอนคลุมโปรงอยู่ในห้องซึ่งก็มีเพื่อนๆคนอื่นเขาก็นั่งทำงานกันอยู่ในห้อง และทีนี้มีเพื่อนอีกกลุ่มเข้ามาในห้องมาถึงมันก็กระโดดเลย ซึ่งทางด้านในเฟิร์นก็บอกว่า ไอแมทเลยแกนนำซึ่งทางด้านแมท ภีรนีย์รีบแก้ตัวว่าไม่ใช่อันนั้นคือภาพของเฟิร์นในผ้าห่ม ก่อนจะเล่าความจริงอีกด้านว่าคนที่นั่งอยู่ในห้องจริงๆมันรู้กันอยู่แล้วว่าเฟิร์นอยู่ตรงนี้ พอเพื่อนกลุ่มใหม่เข้ามากระโดดเราได้ยินเสียงดังปักก็รู้แล้วว่าโดนแน่ๆ ทีนี้เฟิร์นเปิดผ้าห่มเอาหน้าขึ้นมาพวกนั้นวิ่งออกไปจากห้องเหลือแมทคนเดียวมันคิดว่าแมทเป็นคนทำ หันมาวีนแมทใหญ่เลยว่าแมททำมันทำไมชีวิตแมทเป็นแพะรับบาปสิบกว่าปีที่ผ่านมา ก่อนที่ทางด้านใบเฟิร์นจะยกมือไหว้ขอโทษที่เข้าใจผิด